สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกพี่น้องค่ะของมื้อวันที่สิบนะคะเดือนมกราคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากพ่อเมืองตราดนะคะพี่น้องคะแนวทางข้ามโขงแนวทางของพ่อเราเดินมาหลายงวดแล้วเด้พี่น้องอืมเกือบเป็นเขาซี่ตัวก็มีพี่น้องพีดไปตัวเดียวนี่พี่น้องก็สั่นเขาซี่ตัวพี่น้องคะแล้วก็งวดอ่ามื้อวันศุกร์ที่ผ่านมาพี่น้องกับเขาศูนย์หาตรงๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของพ่อเมืองตราดนะคะของแท้ของจริงมื้อนี้มีเสียงพ่อเมืองตราดพร้อมนะคะพ่อเมืองตราดเราอ่ามาให้สัมภาษณ์พร้อมเด้อค่ะพ่อพี่น้องคะเอาแนวทางข้ามโขงมื้อนี้ของพ่อเมืองตราดนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเอ่อสวัสดีเอ่อ
<laughs> เบิ่งแล้วรวยค่ะ
เบิ่งแล้วรวยเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหก
ค่ะ
เออแล้วก็ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่ได้เบิ่งรายการของพ่อเมืองตราดเนาะ
โอ้วันนี้มีเสียงจริงตัวจริงเสียงจริงแล้วตอนนี้เนาะ
เออเสียงยังรออยู่ดอก เพราะว่า
<laughs> เอาคนกะรอคือกันนั่นล่ะ
เออถ้าแม่นคันแม่น เอฟ ซี เบิ่งหลายๆเนี่ยก็บ่เฒ่าง่ายดอก
ค่ะ
อัน เอฟ ซี ปล่อยทิ้งไฟควงก็ที่เฒ่าลงเฒ่าลงนี่ <laughs> เออเออเออ
<laughs> เออ
ว่าม่วนๆก่อนเนาะ
แม่นค่ะ
เออเมื่อคืนนี่ฝันตัว
โอ้ค่ะ
ฝันโอ้ฝันดีบ่เรื่องฝันซะก่อนเนาะค่อยมาเข้าเรื่องเอ่อเอ่อลาวพัฒนาเนาะ
แม่นแม่นแม่นฝันว่าจังไดคะ จ้า
เออฝันฝันคักแน่ว่า พอพอเฒ่าคนเก่าอะนะ
ค่ะ
เพิ่นตายไปแล้วล่ะ
ค่ะ
เออเพิ่นตายไปแล้ว เออเพิ่นเฮ็ดหยังบ่ว่ามันเป็นเงินอยู่ประมาณเอ่อสามแสนกว่าบาทที่เป็นหนี้เพิ่นอยู่เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
อืม ค่ะ
เออเป็นหนี้เพิ่นอยู่คือนี่ว่า ให้ลูกผ่อนส่งได้บ่เอาจักสามสิบงวดว่าซั่น
อืม
เอ๊ะอ้ายไอ้พ่อก็เลยหนาวคิงลุกวูบวาบมื้อเช้านี่ว่า พอเพิ่นสิมีนิมิตให้แล้วบ่ว่ามันสิเป็นหวยลาวหรือมันสิเป็นหวยไทยจังซี่นะเพราะว่า เอ่อเพิ่นสิให้สามสิบงวดแต่เพิ่นบ่บ่บอกตัวเลขเด้
เคยฝันเห็นเพิ่นจักเที่ยบ่คะ
ก็ฝันเทื่อใดก็ถือทุกเทื่อนั่นล่ะ
โอ
<laughs> ฝันมาสองเทื่อเออแต่เพิ่นบ่ขอร้องนะเพิ่นขอร้องว่าไอ้ให้ส่งสงสัยสิเฮ็ดสังฆทานให้เพิ่นสักหน่อยสิบ่เพราะว่า
้ อืม
อืมเพิ่นเสียไปแล้วเนาะพ่อเฒ่าเก่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็มามาเข้าหาก็เลยว่า เอ๊ะเพิ่นสิบอกว่า แบ่งส่งให้ได้บ่สักสามสิบงวดว่าซั่นเด้
เราเสียชีวิตตอนอายุเท่าใดล่ะคะ
โอ้ยนี่ก็เพิ่นเสียมาประมาณสิบเจ็ดปีแล้วล่ะสิบสองสามปีหรือสิบเจ็ดปีนี่แหละจำบ่ได้
อืม ค่ะ
เอออืมพ่อเฒ่านั่นน่ะเพิ่นก็เลยบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อเพิ่นก็มาฝันก็เลยมาฝันว่าโอ้ยอีพ่ออีแม่ฝันมานี่ก็ทุกเทื่อก็เคยถือทุกเทื่อบ้านเลขที่บ้านตัวเองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออแล้วก็อันนั้นอันนี้มาเพิ่นก็เลยมาเข้าฝัน
ค่ะ
นำแน่อาที่โชคลาภมันเข้าบ่จักเพราะว่างวดนี้เนี่ยบอก เอฟ ซี แน่ว่าลาวพัฒนาเข้าดีเติบอยู่
โอ้งวดนั้นก็เกือบแม่นเข้าสี่โตเนาะค่ะเนาะ
เออ โอ้โหห้าสองถ้าเป็นห้าสามก็โดนเต็มๆ <laughs> ตีตัวเต็มๆเลย
สี่โตนั่นแหล้ว หั้นแหล้วค่ะ
เออแล้วก็ว่าทั้งนี้ก็เมื่อคืนนี่ก็ได้หักหนี้ยืมสินแล้วก็เหลืออยู่ประมาณห้าหกพันนี่แหละประมาณนี้
เออ ค่ะ
อืมแต่อันอันก่อนนั้นบ่ได้เหลือเก้าร้อยนึงที่บอก
อาค่ะ
ให้ลูกเบิ่งอ่ะนะ
ค่ะ
เหลือเก้าร้อยเพราะว่ามันเป็นตัวกลับเนาะ
ค่ะ
หกเจ็ดเจ็ดหก
ค่ะ
เออเออเออก็เลยนั่นไปก็ว่า เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนก็ได้ฟังเสียงจากเพชรเอจากไอพ่อเมืองตราด
ค่ะ
แล้วก็เออก็พยายามกดแรงใจแรงเชียร์ให้สี่ห้าหกในเด้อ
ค่ะ
เร็วไปเอ่อเบิ่งไปคู่กันบางครั้งของมันก็เคยเข้าดีๆบางครั้งมันก็หลุดไป
จ้ะ
เออก็จะสู่ว่ากันเพราะว่าอันนี้มันก็ต้นไส้ต้นใหญ่ๆมันยังโคนเนาะหากหลายๆมันยังโคน
อืมค่ะ
เออ แล้วก็ทุกผู้ทุกคนอาจารย์ใดเสียใดที่ว่าดังๆมานั่นมันอยู่บ่ถาวรดอกของพวกนี้
ค่ะ
มันมันเป็นการที่เอ่อเอ่อละเล่นของเฮากันที่ว่าเฮาอิหยังล่ะใครก็ว่าเฮาอย่าไปผูกมัดใจมันอันนั้นมันได้มาก็ถือว่าดี
ค่ะ
อันอันที่เฮาถือมาเฮาก็ว่าเฮาเป็นพระเอกซะแต่เวลามันหลุดมาก็น่าเละขี้เลียดอยู่บาด เออ
<laughs>
มันก็คือคือกันไปเบิดนั่นล่ะแต่ว่าเฮาจะไปนั่นไปก็พิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
ว่า
ค่ะ
เออของเอ่อแต่ก่อนนี่ก็พ่อเมืองตราดก็ให้ไปมาสิบเอ็ดงวดแล้วเด้ว่ามาพอหายไปโป้งก็ผิดเนาะ
ค่ะ
ผิดผิดมาตลอดเลยก็หยุดไปโดนเติบว่าที่นี่ก็ค่อยเอาฟื้นขึ้นมาใหม่
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าอันนี่ก็ให้เชื่อแน่บ่เชื่อแน่ให้มีพิจารณาเบิ่งเออให้ดูพินิจพิจารณญาณให้เบิ่งว่ามันเป็นอย่างซั่นอย่างที่อย่าไปงมงายมันซื้อห้าบาทสิบบาทพอได้เต้าไอ้ไต่เต้ากันไปเนาะ
ค่ะ
เอออย่าไปซื้อหลายๆอย่าไปหักโหมหลายแต่เบิ่งแล้วรวยนี่อาจสิโหมไปอยู่ดอก
บ่บ่
โหมไปจังหน่อย
<laughs>
เออเออเออเอาเอาเข้าเรื่องเนาะเข้าเรื่องซะเดี๋ยวมันสินั่น
ค่ะ จ้า ค่ะ
อืมเข้าเรื่องซะ
ค่ะ
เออลาวพัฒนาวันที่สิบสองมกราหกแปดเอ้ยหกเก้าเนาะ
ค่ะ
เขียนผิดเขียนผิดแต่งเติมให้ในเด้อว่ามันเขียนหกแปดไป
ค่ะ
เออเออมันหกเก้าบัดที่ในบนนั่นคือแปดสาม
ค่ะ
แปดห้า
ค่ะ
แปดเจ็ด
ค่ะ
แปดหก
ค่ะ
เออห้าแปด
ค่ะ
แปดเก้าเก้าศูนย์
ค่ะ
เออทีนี้ว่ามันสิหลายตัวจังหน่อยนึงเพราะว่ามันเลขตัดบ่ออกเออเพราะว่าเลขมันสิกลับอยู่ตัวหนึ่งนอกนั้นมันก็สิออกมาทัดของมันนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วก็ข้างล่างบาทเนี่ย
ค่ะ
ข้างล่างหน่อยๆยังดอกเนี่ย
ค่ะ
แปดห้าห้าแปด
แปดห้าห้าแปดค่ะ
เอ่อแล้วก็สี่เจ็ด
สี่เจ็ดค่ะ
สามเจ็ด
สามเจ็ดค่ะ
เอ่อสองเจ็ด
สองเจ็ดค่ะ
ก็วงกลมอันอันบนนั่นอันบนนั่นที่ขีดหางไว้ให้นั่นละเออขีดส่งไปเออเดี๋ยวเบาๆให้คนฟังน้ำแน่ว่าว่าแปดห้าห้าแปดก็แปดสามเด้อครับเด้อที่ว่าตัวหนักๆตัวบนเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เออแปดสามลืมขีดหางด้วยดอก
แปดสาม
ก็เลยว่าเอาแปด
ก็เป็นห้าห้าแปด
แปดสามก็แปดห้าแปดห้าห้าแปดสามบ่ต้องกลับแปดสามบ่ต้องกลับ
เออ ค่ะ
เออแล้วก็ข้างล่างนี่แปดห้าห้าแปดเท่านั้น
ค่ะ
เออแล้วก็ทีนี้มาสุดสี่ตัว
ค่ะ
สุดสี่ตัวแปดสามแปดห้า
แปดสามแปดห้าค่ะ
ครับแปดสามแปดเจ็ดเท่านั้นละสองหาง
แปดสามแปดเจ็ดค่ะ
แล้วก็ตัดหางมันคือว่าสามตัวคือสามแปดห้าสามแปดเจ็ด
สามแปดห้าสามแปดเจ็ดค่ะ
ครับนั่นแหละคือของแท้ๆเอากินให้อิ่มโลด
ค่ะ
กินให้อิ่มเลยเด้อเพราะว่าอันแปดห้านี่ก็คือแปดห้าก็แปดสามเด้อ
ค่ะ
เพราะว่าอันอันอันงวดที่แล้วขอโทษที่เพราะว่าบ่ได้ลงศูนย์เก้าเก้าศูนย์ให้เพราะว่ามันสิหลายตัวนะ
อืม ค่ะ
คันลงไปก็อาจสิโดนสี่ตัวบ่จัก
อืม
บ่ได้ลงให้ดอกเพราะว่ามันมีอยู่ในล็อกมีอยู่ดอกเพราะว่าบ่ลงให้เพราะว่ามันหลายตัวเพราะว่าไอ้ล็อกบนนี่มันจะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันจะเป็นเจ็ดตัวตามหลังมันหกตัวแล้วมันเป็นตัวกลับนำ
จ้ะ ค่ะ
ซื่อเอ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 ออันนั้นเราก็บอก
โอ้คือคือชุดนี้
เอฟซี
อันตัวที่กลับนี่ อันพ่อเมืองตราดนี่กลับให้เรียบร้อย แต่ว่าตัวบ่กลับอย่างแปดสามนี่ เราก็ซื้อเป็นแปดสามไปเลยบ่คะ
เป็นแปดสามไปเลยครับ เออคันคันเพิ่นคันเพิ่นเคยเบิ่งคลิปเนาะเออ
อ๋อ
เอฟซี
ค่ะ
เคยเบิ่งคลิปน่ะคันเพิ่นสิกลับทุกตัวเพิ่นสิเล่นโซนบนก็เล่นโซนบนไปเลยเล่นโซนล่างเล่นโซนล่างไปเลยแล้วก็ให้เพิ่นว่าสังเกตไว้ว่าของไอ้พ่อเมืองตราดเนี่ยมันสิออกส่วนบนหรือส่วนล่างหลายกวงสิได้ให้เฮานึกเอา
อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ
เออถ้ากลับบ่ทุกตัวนี่มันก็หลายหลายตังค์หลายเงินน่ะเนาะ
ค่ะ
อืมๆคือประมาณนั้นเพราะว่าคันสิเล่นโซนล่างเฮาก็เอ้าเลขมันตรงกันแล้วแปดห้าห้าแปดสมมุตินะแปดห้าแปดเนี่ยมันก็ตัดออกไปแล้วมันก็เหลือว่ากี่ตัวดอกก็กลับเอาอันนั้นน่ะ
ค่ะ อืม
อืมมันมันมันเหลือบ่กี่ตัวเพราะว่าอืมเอออันนี้มันเอาสองล็อกมาเทียบนะ
จ้ะ
สองล็อกอันล็อกบนนี่คืออีกล็อกนึง
ค่ะ
ล็อกล่างคืออีกล็อกนึง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตัวนี้มันมันมาออกมันมาตรงกันคือแปดห้าคือห้าแปดนั่นแหละ
อืม อืม ค่ะ
นั่นแหละคือคือเก็บเงียบไปเลยอันนี้คือใส่แค่สองตัว
จ้ะ
เอ่อเอ่อสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัวประมาณนี้เองเนี่ย
จ้ะ
เลขมันตรงกันอันไหนมันตรงกันเนี่ยบอก เอฟ ซี เนี่ยอันไหนที่มันตรงกันเนี่ยให้เนียนลงหลายๆเติบ
จ้ะ
เออ <laughs> อันไหนที่บ่ตรงกันนั่นก็มันก็เอาเบาๆลงจักหน่อย
จ้ะ
เฮ็ดไปพอได้ทุนได้หยังแต่ก่อนเก้าบาทสิบบาทไปก่อนแล้วก็พอมันได้นั่นจักหน่อยแล้วว่าเออมันเข้าดีๆแล้วเฮาก็เพิ่มเอาไปกลายเป็นยี่สิบกลายเป็นพันก็ได้ดอกบาทนี่
ค่ะ เออ ค่ะ
เออ
<laughs>
เออเออนั่นแหละอันนี้เกือบหมดเวลายังเหลือจะเวลาเท่าไหร่แล้ว
จ้า โอ้ เวลาพอดีเป๊ะเลยค่ะ
เอาเอาโอเคเอาสรุปซะหั่นเนี่ย
จ้ะ ได้ค่ะ
เออ ขอให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนขอให้ลูกร่ำรวยร่ำรวยเด้อเออปีใหม่
จ้าโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บใจให้ได้ความฝ่ายใจให้มีมีแต่เงินมีแต่ทองไหลมาเทมาความเจ็บให้มันปราศจากออกไปในปีเอ่อหกเก้านี่เด้อ
จ้า โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
เออสาธุสาธุสาธุครับ
สาธุค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางข้ามโขงจากพ่อเมืองตราดเด้อพี่น้องเด้อเอาแนวทางของพ่อเมืองตราดนะคะ ชุดบน แปดสามแปดห้า นะคะพี่น้องคะแปดสามแปดห้า แปดสามแปดเจ็ดนะคะสามแปดห้า สามแปดเจ็ดนะคะสองตัวบน แปดสามแปดห้า แปดเจ็ด แปดหก ห้าแปด แปดเก้า เก้าศูนย์พอเราเน้นอยู่ที่ สามแปดห้า สามแปดเจ็ด แปดสามแปดห้า ห้าแปดนะคะล่าง แปดห้า ห้าแปด สี่เจ็ด สามเจ็ด สองเจ็ดล่างอ่าเน้นอยู่ที่ แปดห้า ห้าแปดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของพ่อเมืองตราดนี่พี่น้องงวดนั้นก็เกือบก็เกือบเข้าสี่ตัวเด้พี่น้อง งวดอันห้า ห้าสาม ห้าสามเจ็ดห้าเฮ้ยอิหยังเนี่ยมือประมาณช่วงวันพุธที่ผ่านมาแม่อาทิตย์ที่แล้วแม่พี่น้องจำได้บ่คะพี่น้องคะเออนั่นล่ะเกือบมันเข้าสี่ตัวพี่น้องโอ้ยผิดสองไปตัวเดียว ของเขามันเป็นสามเนาะของพ่อเราเป็นสองพี่น้องนอกนั้นถือเบิดทุกตัวเออพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางจากพ่อเมืองตราดนะคะแนวทางแรกนี่พี่น้องคะข้ามโขงนะคะพี่น้องแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากพ่อเมืองตราดนะคะพี่น้องข้ามโขงพี่น้องอย่าลืมกันนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุญขอบคุณแนวทางจากพ่อเมืองตราดค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องแนวทางจากพ่อเมืองตราดนะคะแนวทางทั้งหมดทั้งมวลวันนี้มีเพียงซ้ำนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะพี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ